i'm i uh -huh. โรงเรียนสลิดิเดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบ,บุรีเขตหนึ่งเปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช2461เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนตลาดจันทบ,บุรีภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสลิดิเดชตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการเปลี่ยนชื่อตามสถานที่ตั้งของโรงเรียนจนมาถึงปัจจุบัน โรงเรียนสลิดิเดมีเนื้อที่ทั้งหมด19ไร่2งาน28ตารางวาโดยแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนฝั่งเดิมมีเนื้อที่ทั้งหมด15ไร่2งาน28ตารางวาและส่วนฝั่งใหม่มีเนื้อที่ทั้งหมด4ไร่จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสลิดิเดที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยได้รับความร่วมมือและความทุ่มเทของบุคลากรทุกฝ่ายส่งผลให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจนทำให้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษของจังหวัดจันทบุรีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเป็นเลิศด้านวิชาการสร้างสรรค์ผลงานเชิงวิศวกรรมมีทักษะชีวิต และคุณลักษณะของพอลเมืองดีบนวิถีความเป็นไทยฝ่ายบริหารของโรงเรียนประกอบด้วยนายชาญนรงพง์ขยันผู้อำนวยการโรงเรียนสลิดิเดและรองผู้อำนวยการทั้งหมดสีท่านได้แก่ 1. นางศรีวรรณสวนนาปาลรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป 2. นางสุจิตารอสิลิ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคลากร 3. น,นายลัชพงศ์โกษาแสงรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ 4. นายจิรพงศ์ใจบุญรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณปัจจุบันโรงเรียนสลีดิเดตมีข้าราชการครูจำนวน134คนครูอัตราจ้างจำนวน118คน ครูชาวต่างชาติจำนวน35คนจากการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสลิทิเดย์ได้มุ่งเน้นการสร้างคนเก่งให้มีความสามารถที่หลากหลายทำให้โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา4ี่หลักสูตรดังนี้หลักสูตรทั่วไปหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์หลักสูตรห้องเรียนอังกฤษโปรแกรม หลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิษย์โดยในทุกหลักสูตรจะมีรายวิชามาตรฐานสากลทางวิชาการที่ทำให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นอกจากนี้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้เพิ่มภาษาจีนเป็นภาษาที่สองเพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษอีกด้วย โรงเรียนสลีดิเดตมีการจัดการเรียนการสอนโดยการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นไทยในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ของทุกกลุ่มสาระมีการวัดผลทางด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นไทยเช่นการสวดมนต์ธรนองสรพันยะทุกสัปดาห์ การเข้าค่ายธรรมะทุกระดับชั้นและกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆรวมทั้งโครงการจิตอาสาส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลวิถีพุทธพราชทานโรงเรียนสลิดิเดตได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานศึกษามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเลิศเป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานโดยทั่วไปผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียนมีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบัณในวิชาชีพดังนั้นจึงตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์แก่นักเรียนรอบด้านด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกันการจัดการศึกษาจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลายด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศัก,กยภาพของนักเรียน สู่ความเป็นเลิศในทุกกลุ่มสาระจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เพื่อเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพโรงเรียนสลีดีเดตเป็นที่ยอมรับและเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดบริการการศึกษาด้านต่างๆโดวยวิธีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตอบสนองความต้องการของชุมชนและพัฒนาศักยภาพ องผู้้เเรีียยนได่่าต็มทส่งผลให้ผลสมัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงกว่าระดับประเทศในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชนด้วยความพร้อมในทุกด้านส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ระดับนานาชาติจํานวนมากอาทิเช่นรางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากลรางวัลนักเรียนพระราชทานรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติรางวัลพระราชทานโรงเรียนดีวิถีพุทธรางวัลแอสโมรางวัลระดับยอดเยี่ยม IQA Award รางวัลทีเด็กรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และรางวัลทางวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และในก้าวต่อไปโรงเรียนสลิดิเดตยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียนขับเคลื่อนวิสัยทัศน์โรงเรียนสลิดิเดตจังหวัดจันทบุรีให้เป็นสถานศึกษาชั้นนาบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทยสืบต่อไป